ทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ MRT สวนจตุจักรประตู 2 นะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายดอกไม้กันที่สวนจตุจักรตอนนี้เขามีดอกไม้แบบใหม่มาอีกแล้วเนาะก่อนหน้านี้ที่พามาก็คือมา ทุ่งทานตะวัน แต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้ว นี่เลยอุ้ยสวย ออกจากรถไฟฟ้า MRT จตุจักรประตู 2 นะครับ เดินมาโอ้เนี่ยคนเต็มเลย <laughs> คนเต็มเลยก็มาถ่ายคอนเทนต์คอนอะไรเงี้ย ตอนนี้คือเรามานี้ <laughs> บ่ายสองนะฮะ มากันบ่ายสองเลยกันเลยทีเดียว แดดเผาๆกันเลยทีเดียว เพราะว่าเดี๋ยวแบบ มาตรงนี้เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวจะไปเดิน เล่นห้างกันก็เลยบอกว่าแวะมานี้ก่อน เฮ้ยมันจะสวยอยู่นะ ดอกไม้อะ อุ้ยต้นใหญ่เชียว ว้า สีชมพูอุ้ยสวยจังเลย จตุจักรเขาก็มีอะไรมีให้เรามา ดูได้เรื่อยๆเนาะ อ๋อนี่ไง สวยดี นี่ พอ อุ้ยมันสวยเนาะ ถ่ายออกมามันน่าจะสวยมากเลยนะ <laughs> เดี๋ยวทำไมใช้กล้องหน้า <laughs> ถ่ายออกมาต้องสวยแน่เลย สีสันงามตา ขอดูเลย
ใช้200
อู้ เดี๋ยวขอถ่ายแบบมุมนี้ ปั๊บ มันมีแบบสีชมพูเข้มกับสีชมพูอ่อนเนาะ อันนี้เป็นทุ่งเลยทุกคน
ประมาณดอกไม้
นี่แบบว่าดอกยังไม่บานก็มีนะ บานแล้วก็มี เดี๋ยวลองไปดูฝั่งทางนี้ เนี่ยอยู่ติดกับรถไฟฟ้า BTS กับ MRT เลยนะถ้าใครมา Hollyhock อ๋อเขาเรียกว่าดอก hollyhock เขาติดป้ายไว้ <laughs> เขาติดป้ายไว้ว่าชื่อดอก hollyhock ไหม ดอก hollyhock
เห็นผึ้งเต็ม
นี่สวยดี ทุกคนโอ้มีผึ้งมาตอมดอกไม้ สวยมากเลยอ่ะเขาปลูกแบบเป๊ะมากเลย จตุจักรตรงนี้นอกจากว่าสวนจตุจักรแล้วก็จะยังมีแบบสวนอันนี้นะสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ก็จะมีแบบ ดอกไม้เหมือนกัน ก็จะดอกคล้ายๆกันนี่แหละ เฮ้ยนี่ กำลังแบบ
มาลี่ฮอ
สวยงาม ถ่ายดอกไม้ถ่ายดอกไม้ สวยดี
สีชมพูเข้มสวย
เวลาถ่ายออกมาจริงๆอ่ะมันก็สวยทั้งสองสีแหละพอมันรวมๆกันมันเยอะๆอ่ะเต็มเลย สวยมาก นี่มุมนี้ก็มี มุมนี้ก็คือมีติดไข่ เย้ อย่าลืมมากันนะทุกคน พามาดูบรรยากาศมีแบบหมอลำ มีเซิร์งอยู่ข้างหน้า <laughs> เซิร์งอยู่รถไฟฟ้าด้วยเนี่ยอุ้ยผึ้งผึ้งผึ้ง น้องผึ้ง เอาผึ้งไปไหนแล้วโอ้โห นี่ ชับ จับผึ้งก่อน ชับชับอุ้ย อุ้ยถ่ายได้ผึ้งพอดีเลยอะ <laughs> แต่ว่าปีกมันไม่เห็นนะเพราะว่าปีกมันบินไว เดี๋ยวถ่ายผึ้งก่อนทุกคน
ลองมันต่อย
เราไม่มีเรื่องร้ายต่อกันนะผึ้งมา ไหนเดี๋ยวต้องหามุมน้องก่อน หามุมน้องดีๆ เห็นผึ้งไหม อุ้ยนี่น้องอุ้ยเกสรดอกนี้ใหญ่มากอุ้ยน้องมาเอาเกสร น้องมาเอาเกสรดอกไม้ นี่ก็เป็นการแบบว่าผสมเกสรโดยตรงเนาะจากพืชจากสัตว์เนาะให้สัตว์ ผสมให้อะไรเงี้ยนะ เอาเดี๋ยวรอน้องก่อน ขอถ่ายรูป ผึ้งก่อนนะทุกคนแต่ว่าน้องไม่มาแล้วเนี่ย น้องบินไปตรงไหนแล้วเนี่ย เอาน้องผสมตรงนี้ดอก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 นี้ พี่จะถ่ายเร็ว <laughs> ลีลา อ่ะมีลีลาด้วยนะมีลีลาด้วยนะ จะถ่ายดอกนี้ไปดอกอื่นนะ น้องลีลาด้วย <laughs> คือจะถ่ายดอกนี้แต่ว่าไปผสมดอกอื่น พอจะถ่ายดอกอื่นปุ๊บมาผสมดอกนี้ ลีลาจัดเลยอ่ะ <laughs> อุ้ยสวยดี นี่คือนอกจากว่า มาถ่ายดอกไม้แล้วทุกคนก็สามารถที่มาแบบมาเดินเล่นมาพักผ่อนอะไรอย่างนี้ได้นะเนี่ยดอกฮอลลี่ฮอกนะครับ ชื่อวิทยาศาสตร์คือ อะไรอ่ะ <laughs> ชื่อวิทยาศาสตร์คืออะไรอ่ะอ่านไหม พามาดู สวยมาก เป๊ะมาก เดี๋ยวไปทางนี้ไปมุมนี้ไปมุมนี้ไปดูหลายๆมุม เดี๋ยวมานั่งเล่นพักผ่อนได้นะครับแล้วก็มาถ่ายรูปเขาก็จะแบบว่ามี วิวให้ มุมนี้ก็สวยเนี่ยเห็นไหมแบบ ดอกเป็นแบบว่าโอ้โหเป็นทุ่งเลย เดี๋ยวแบบ เดินเล่นเดินเล่น อุ้ยมุมนี้มันเป็นแสงได้นะเพราะว่าแสงมันมาจากทางด้านหลังเราพอดี แสงมันจะได้ นี่อันนี้มันจะสวย เดี๋ยวถ่ายแบบถ่ายรูปไปให้ทุกคนดูเยอะๆเผื่อใคร สายชอบดอกไม้นะ อยู่ติดกับรถไฟฟ้ามาง่ายด้วยนะทุกคน รถไฟฟ้าเนี่ยรถไฟฟ้า BTS แล้วก็ MRT เดินทางง่าย แต่แบบ ถ่ายเอาวิว ปั๊บ ถ่ายสนุกดีเนาะมันแบบสวยอะ ไปทางนี้ นี่ ฝั่งด้านนี้ก็ ให้มาให้อาหารปลาได้ อุ้ย เราต้องถ่ายแบบว่าเป็น แนวตั้งเลยนะเนี่ยวิดีโออ่ะ โอ้สวยมาก ถ่ายรูปไหม นี่ยืนมุมอย่างนี้ก็ได้ จะเอาอันนี้ออกก่อน เนี่ยไม่มุมตรงนู้นไงให้มันเห็นแต่แบบว่า เห็นอยู่กลางดอกไม้ ใช่โอ้โห เดี๋ยวซูมเอา โอ้โห อุ้ย ทุ่งดอกไม้เอ อ่ะเดี๋ยวลองดู คนถ่ายรูป
แม่มันมืดไหม โอ้มันมองไม่เห็น
นี่
ไกลมาก
นี่ มันมีหลายรูปเพราะว่าแบบว่า มันต้องแบบว่า ถ่าย เนี่ยทุกคนบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะเดินเดินถ่ายรูปกันก่อน ถ้าใครสนใจก็มาเที่ยวได้นะครับ ดอกไม้แบบเยอะแยะมากมาย มีนั่งพักผ่อนมีให้อาหารปลา มีให้อาหารกระรอก ประมาณนี้เลยทุกคนนี่แบบว่า คือคนมาถ่ายรูปเยอะเหมือนกันเนาะเนี่ยแล้วต่างชาติมาเยอะมากไม่ใช่แค่คนไทยนะต่างชาติมาเยอะมากแบบว่า เหมือนแบบ ไม่ใช่พูดอังกฤษด้วยอะพูดภาษาอื่นด้วยอะ หลายคนเลย มาแบบ สวยเนาะมันสวยมันโดดเด่นมากเลยนะ คืออย่างเงี้ยจตุจักรอะสวนจตุจักรตรงนี้ตรงจุดเนี้ยเขาจะแบบมีดอกไม้ปลูกตลอดเวลานะเดี๋ยวทันตะวันเดี๋ยวดอกนู่นดอกนี่ดอกอะไรแบบต่างๆก็จะมีมาเรื่อยๆ เนี่ยติดตามข่าวสาร ต่างๆผ่านทางโซเชียลได้สามารถมาถ่ายรูปได้สายแบบถ่ายดอกไม้ถ่ายอะไรเงี้ยนะนี่มีจุดหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตรงนู้น มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งที่แบบว่ามีโซนดอกไม้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ว่ามันแบบที่ฝรั่งเขามาเยอะเพราะว่าฝรั่งเขาน่าจะชอบสวนสาธารณะแบบนี้แหละ แล้วเวลาแบบว่ามาเดินมาดูบรรยากาศมันสวยนะสวนเนี้ยอีกสวนหนึ่งคือสวนพระนางเจ้าสิริกิติ์อันนั้นก็สวยดอกไม้เยอะด้วยแล้วก็มีสวนป่ามีสวนน้ำอะไรด้วย เนี่ยใครมา MRT เหมือนฉันก็ MRT จตุจักรประตู 2นะครับ มาได้เลย BTS ก็มาได้ ลงฝั่งสวนจตุจักรได้เลย นี่
จะเข้ายังไง
ไปได้วิ่งไง <laughs> โอ้คือแบบบ่ายสองคนเต็มแล้วเนาะ คือเขามากัน <laughs> เขามากันตลอดวันแน่เลยเนี่ย มีคนมาแบบมาเดินมานั่งพักผ่อนมันเนี่ย แล้วก็รีบสิ มันไม่ถึงจ้ามันถึงแค่ตรงนี้เอาถึงว่ะเกือบถึงละ เขากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ ปีนี้คือพญาเสือโคร่งแบบอุ้ยมันออกนะแต่ว่าออกหน่อยเดียว นี่เห็นไหม เป็นชมพูนิดๆสวยมากคือแบบเป็น park ที่แบบว่าอยู่กลางเมืองแล้วก็อยู่ติดรถไฟฟ้าสุดๆ <laughs> คือรถไฟฟ้าใต้ดินก็คืออยู่ เดินขึ้นมาก็เป็นสวนเลยรถ BTS ก็เดินลงมาก็คือติดสวนเลย สุดๆดีมาก นี่คือสวนจตุจักรนี่ สวยนะมันมีแบบประมาณ3สวนสาธารณะที่อยู่ติดกันนะครับก็จะมีสวนจตุจักรที่เรากำลังเดินอยู่นะครับถ้าเดินถัดไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นสวนพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นดอกไม้สวยมากแล้วเดินถัดไปต่อกันอีกก็จะเป็นสวนรถไฟที่แบบซันเคยพาไปดูดอกไม้มาแล้วนะ สวนรถไฟอ่ะจะเป็นสวนที่เป็นสวนเดียวใน3สวนเนี้ย ที่สามารถปั่นจักรยานได้นะครับ แต่ว่าถ้าวิ่งออกกำลังกายเนี่ยก็คือสามารถวิ่งออกกำลังกายได้ทุกสวน นี่ บรรยากาศดี อุ้ยตรงนี้แบบเป็นโซนต้นไม้ แสงกำลังดีเลยบ่ายสอง <laughs> แสงกำลังแบบจัดๆเลยอะ ถ่ายรูปออกมาสวยเลยนะถ้าแสงแบบนี้อุ้ยนี่ตรงนี้แบบสวยอะ นี่ อุ้ยทุกคนสวยมาก มันเป็นแบบ ความต้นไม้ความเขียวอะไรเงี้ย ของจริงสวยมากเลยนะ โอ้กา อุ้ยกาแบบ นู่นตัวนู้นอะใหญ่จัดเลย โอ้โห นึกว่าไก่ตัวใหญ่ไก่โอก ว้าว เนี่ยเขาน่าจะมีเรือปั่นเป็ดเรืออะไรบ้างเนาะ เมื่อก่อนมีนะแต่ว่าตอนนี้แบบยกเลิกไปแล้วแล้วก็ไปมีอยู่ที่สวนรถไฟ ตอนบ่าย 3แต่ว่าที่นี่น่าปั่น เรือเป็ด ปั่นมาทางนี้เลยนี่ ฟึดฟึดฟึด ผมมันดูสดชื่นมากเลยทุกคนเพราะว่า มันมีต้นไม้แล้วมันแบบเนี่ยมันชุ่มชื้นเนี่ยเพราะว่าเขารดน้ำแล้วมันดู ฟิน ดูสบายๆแล้วแบบ ต้นไม้เขียวหมดเลยเนาะ แล้วต้นไม้เขียวแล้วก็ ดูดิ ทางนี้ เขียวสวยเชียว ว้าว ดูให้ดูบรรยากาศ เนี่ยถ้าใครแบบว่ามา สามารถมาได้หรือว่าอยู่ใกล้รถไฟฟ้าก็นั่งรถไฟฟ้ามาเที่ยวได้นะ มาช่วงแบบ4 โมงเย็น5 โมงเย็นนะแล้วก็มาวิ่งออกกำลังกาย <laughs> เราว่าจะมาวิ่งออกกำลังกายมาหลายปีแล้วนะไม่ได้มาสักรอบเลยเนี่ย เราต้องมาวิ่งออกกำลังกายแล้วนะเพื่อ
ซื้อรองเท้า
ลดไขมัน ลดไขมัน นี่มีหนึ่งต้นท้วน อยู่ตรงนี้สวยนี่ สวยดี อุ้ยถ่ายตรงนี้ได้นะเนี่ย วิวแบบสีชมพู นี่ มีประมาณ2ต้นนะครับอยู่ที่สวนจตุจักร นะ
รับได้แบบนี้เลย
อุ้ยสวยอ่ะ โอ้ดอกสวยมากแล้วก็คือดอกไม้ก็ร่วงเต็มพื้นเลยทุกคน ดอกมันร่วงไป เดินต่อไป นี่คือ <laughs> ใครเขาพากันมาเดินกันตอนบ่ายๆอุ้ยต้นอันนี้สวยอ่ะ เนี่ย สีเหลืองๆเนี่ย
เหมือนที่บ้าน
ถ้าแบบปลูกอย่างเงี้ยเยอะๆดูต้นอะไรนะท้องอุไรปะ โอ้สวยมาก เหลืองแบบเหลืองสวยมากเลยอ่ะ แล้วถ้าปลูกเยอะๆนะสวยมากเลยนะตรงเนี้ย
นกอะไรไม่รู้ปีกสีฟ้า
ไปแล้วอ๋อ ปีกสีฟ้าสวยงาม
นี่มาให้อาหารเขา
น้องนก น้องลอกน้องลอกไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาวันนี้
ฝั่งนี้ก็มีหญ้า
น้องกินถั่วเรา เอาถั่ววันหลังเราต้องซื้อพวกแตงโมอะไรอย่างเงี้ย
เขาจัดการสวนดีมาก
ใช่จัดการสวนดีแล้วก็ไม่มีใครมาแบบโวยวายเสียงดังไม่มีใครมาแบบว่าเปิดเพลง
รูปอะไร
เพราะว่าแบบ
เนี่ย
ไม่
ประกาศ จากสำนักงานสวนสาธารณะจตุจักร เรียนท่านเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียน
ตอนนี้เราเดินมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นหอนาฬิกานะแล้วก็เนี่ยถ้าเราเดินตรงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นห้าแยกลาดพร้าวนะครับแล้วก็มีเซ็นทรัลลาดพร้าวยูเนียนมอลล์อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้คือจุดแรกอ่ะมันอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้านะคนก็จะเยอะนิดนึงแต่ว่าจุดนี้เราต้องเดินมาอีกแบบแป๊บนึงอ่ะ ก็อาจจะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ น่าจะมีตอนช่วงค่ำๆนี่ ดอกไม้เป็นทุ่งเลยทุกคน เยอะมากสวยมาก เนี่ยมาถ่ายตอนแบบ5 โมงเย็น6 โมงเย็นตอนพระอาทิตย์จะตกน่าจะสวยมากๆเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อไงแล้วก็เลยแบบรีบมาที่นี่ก่อน พามาดูก่อนพามาดูก่อนอย่างงาม นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศประมาณนี้เห็นปะ เป็นทุ่งสวยงาม นี่ ว้าว รถไฟฟ้ายังไม่มา ทุกคน แดดไป เดี๋ยวเราพาดูประมาณนี้เนาะ เนี่ยให้ดูแบบบรรยากาศแต่ว่า ทุ่งดอกไม้ ที่ สวนจตุจักร ประมาณนี้ ทุกคนแต่จริงๆคนเขาก็มาถ่ายรูปนี่อยู่นะแต่เขาแบบว่าก็จะกระจายกันแล้วก็ส่วนมากเนี่ยถ้ามานั่งถ่ายแล้วก็นั่งถ่ายรูปแล้วก็แบบเนี่ยฉากหลังเป็นดอกไม้สวยมากนู่นด้านในเยอะแยะ <laughs> แต่ว่า เราไปก่อน ตอนนี้ บ่ายมันยังแดดร้อนอยู่ แต่สวยจริง ดอกไม้เยอะมากอโปโป้หาย <laughs> มาหลบแดดอยู่ตรงนี้ อันนี้เราออกจากโซนดอกไม้นะครับ ก็จะเดินตรงนี้เดินออกไปก็จะไปทะลุออกทางข้างๆกับเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับอุ้ยน้ำมาพอดีเลยทุกคน อ๋อโดนแน่
ว่าจะ
อ๋อโดนแน่
จะมาอีกรอบไหม
เดิน บรรยากาศดี
ฝรั่งเดินข้างหน้าฝรั่ง
ใช่ มีแต่ฝรั่งเต็มเลย
ชอบเดิน
แล้วเดินตากแดดกันด้วยนะ
เออสัตว์
เพราะว่าเขาอะผิวขาวเขาผิวขาวถึงเขาจะดำอะอีกไม่นานพอเขากลับประเทศไปผิวเขาก็ลอกแล้วก็ขาวเหมือนเดิมไง
ชอบอะไรที่มันเป็นแดดไงเพราะว่าบ้านเขาอ่ะส่วนใหญ่เจอฝนไม่หิมะ
แต่คนบ้านเราอะนี่ <laughs> นี่มันต้องสีนี้คนบ้านเราอะ สีนี้คือถึกทนนะตากแดดก็ไม่กลัวเพราะว่ามันไม่ดำไปกว่านี้แล้ว ว้า
เขาต้องมีการสวนแบบเป็นระยะ
ว ใช่คือเขาน่าจะมีแบบเจ้าหน้าที่เป็นโซนอะเหมือนแบบโซน A ของคนนี้คนนี้ดูแลโซน B โซน C โซน D อะไรเงี้ย
เขาไม่เคยเจอหญ้าแบบสูงเกินเลย
แล้วคือไม่เคยเจอใบไม้แบบสกปรกรกรุงรังนะแถวเนี้ย เห็นไหมเขากวาดสะอาดแบบเขียวแล้วหญ้าก็คือเขียวตลอดอะไรแบบ จัดการดีมากสวนจตุจักรอะ สวยมาก ถ้าใครมาแบบว่ามานั่งพักผ่อนมาแบบ นั่งเล่นอะไรเงี้ยก็แนะนำสวนจตุจักรได้เลยเพราะว่าสวนมันสวย หญ้าเขียวธรรมชาติแล้วอันนี้โซนฝั่งนี้จะเป็นโซนแบบเหมือนแบบ ทะเล เพราะว่ามีต้นมะพร้าวเยอะ โซนแบบว่าบึงบึงนี่เดี๋ยวเราออกจากประตูเนี่ยออกประตูนี้นะทุกคน สรุปประตูปิด <laughs> ออกประตูนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินออกไปที่เซ็นทรัลนะครับเนี่ยเซ็นทรัลลาดพร้าวกับยูเนียนมอลล์ก็อยู่ใกล้ๆเนี่ย ถ้าใครมาหรือว่าถ้าใครมาแบบมาลงที่ MRT จตุจักรก็ได้หรือว่าจะมาลงที่ MRT พหลโยธินก็ได้แล้วก็เดินเข้ามาได้สองฝั่งเลย เห็นไหมข้างหน้า อุ้ย <laughs> อุ้ยโดนอุ้ยมันมาไกลเหมือนกันนะอันนี้ ตัวนี้มาไกลตัวนี้มาไกล น้ำมันมาแรง เอาทุกคนประตูปิด <laughs> ออกไม่ได้ประตูปิด เอาไป ออกไปต้องออกประตูทางฝั่งนู้นแหละ
มาแรงเลย
โอ้ ทำไมประตูฝั่งนี้ปิดอ่ะงงอยู่ อ๋อเขาไม่กวาดเขาใช้น้ำ เออ เจ๋งดี เขาใช้เป็นแบบแรงดันน้ำ เนี่ยแรงดันน้ำทำความสะอาดเลยก็คือต้นไม้ ใบไม้ร่วงใช่ไหมเขาก็ใช้น้ำฉีดเลย เป็นการรดน้ำไปด้วยแล้วก็เป็นการทำความสะอาดไปด้วย กิโลเมตรที่0ไปเริ่มต้นโอ้โหแล้วก็คือมี สงกรานต์ตลอดทางเลยนะ <laughs> มีสงกรานต์ตลอดทาง คือปกติแบบฉีดชิด ชิดชิดพอเราเดินมาใกล้ชิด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  เหมือนกวางติงอ่ะ เหมือนน้ำกวางติงอ่ะ ที่แรกอยู่ไกลๆแบบชิด ชิดเบาๆช้าๆนะพอคนเดินมาใกล้ปุ๊บเร่งจังหวะเฉยงง อันนี้เป็นแบบ สนามเด็กเล่นปกติเราจะออกตรงนี้ทุกคนเนี่ยมันจะมีอยู่ตรงนั้นที่เป็นทางออกอะแต่ว่าวันนี้ปิด <laughs> ปิดเฉยเลยวันนี้ ไม่ใช่ว่าได้เดินไปออกทางเดิมนะ นี่ออกจริงๆออกฝั่งนี้ก็ได้นะสวนรถไฟ แล้วก็เดินออกไปด้านข้างจากนู้นแต่มันก็จะเดินอ้อมวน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  โอ้มาดูทางนี้นะทุกคน นี่ประตูทางออกเดี๋ยวเราก็จะออกทางนี้แหละแล้วเดินลัดไป อ๋อนี่เป็นแบบว่าจุดออกกำลังกายนะ สถานที่ออกกำลังกาย มีบาร์มี เดี๋ยวขอแบบ ยืน อุ้ย อุปกรณ์ออกกำลังกายก่อน ปั่นจักรยาน <laughs> ปั่นจักรยาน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 โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเป๋าร่วง โอ้ตรงนู้นคือเขาแบบ ใช้รถน้ำเลย ฉีดเลย มันไม่ทันใจ นี่ มีรถน้ำฉีดปุ๊บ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  สุดยอด โอ้บรรยากาศแบบดีมากเลยนะทุกคนแบบว่าเขียวมากช่วงนี้ ดูต้นไม้เขียวเฉียวสวยงาม อันนี้ลานจอดรถ ตอนนี้ก็ ออกมา ด้านข้างนะครับเดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้เนี่ยถ้าเดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวานะครับก็จะเป็นสกายวอล์กขึ้น ข้ามถนนเพื่อไปทางฝั่ง MRT พหลโยธินนะครับปกติจะออกอีกฝั่งนึงอะนะแต่ว่าวันนี้ปิดก็เลยมาออกอีกฝั่ง เดินประมาณ900 เมตร บรรยากาศดีเนาะ ถ้าเมืองไทยอากาศ25 องศาตลอดปีตลอดไปเนี่ยโหเดินเที่ยวสนุกแน่เลย นี่ขนาดแบบอากาศ 30-40 นะยังเดินเที่ยวทุกวันเลย ต้นยูคา หลังจากเดินมานะครับนี่เลยถึง MRT พหลโยธินประตู 3 นะครับสามารถลงรถไฟฟ้าใต้ดินตรงนี้ได้หรือว่าใครจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวก็เดินลัดกลับไปฝั่งด้านนี้ได้เลยนะครับ